สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่บอกชาแนลครับผม โอ้ เมินลำได้มาสวนอาจารย์บลู นี่ เฮ้ย อันนั้นอะหยังนั่น พอดนึกว่านางไม้ <laughs> นี่ครับ
มาตันในกีบ ปลาลากเบ็ดลงไปหอเปียกหมดนี่
ปี้หนุ่ม <laughs> เอาใหม่เหรอ
เลย
อะหยังก็
บ่ได้มัดเบ็ดไว้ปลามันลาก
โอ้ ได้แล้วครับ ได้ครับ ปี้น้อง โอ้ ปี้หนุ่มนี่หมานครับผม
ว่าเปียกหมดเปียกเบ็ด
โดดลงสระไปอีกกี่ ปลาลากเบ็ดลงไป อีโซโล อีกะ เน็ตเน็ตมาถึงได้เลยเฮ้ย เอาขอผลงานเหรอ ตายละเต็มโป้ครับ ปี้น้อง โอ้ ดู
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้โห
ดุกดิกดุกดิก พอเดี๋ยวมันลากนะ
เดี๋ยวผมจะยกนะครับ ดู มันได้หักเลียด <laughs>
ปลาลากเบ็ดลงไว้กี่ปุ่นกลางสระ
ลงนะ นี่ลง
นี่ครับ
โอ้หลายตัวแล้ว
ปลาดุกเลยกี่ตัว
สาม
เอา
เจ้าไม่ค่อยอยู่สวนไม่ใช่เขามาลักทอด
โดดลงตัวเบสนี่แต่
เออ ก็กั้งใส่เหยื่ออันปุ่นอันเพลาก
เดี๋ยวเกี้ยวหลุดละ
เออ
เอาพี่ตะใส่ก่อนนะ
นี่
รองทองอ่ะรองท้อง
นี่ครับผม บรรยากาศ
กินส้มก็มี
บ้านๆครับ เออ เบาส้มหนังลงมาตัวนี่ นี่ครับ หลุมซาวันนี้เนาะ
โทรมาใครโทรมาเนี่ย
ต้มปลาครับ ต้มปลาวันนี้ เดี๋ยวรอพอได้เลยครับ
จึกบกก่อนครับ
นี่ครับ ของดี อย่างคิงนั่น
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด โอ้ยเนาะ หานี่ไอ้เฮ้ย
ดูข้างกันนะ อยู่ในโทรศัพท์ให้นะ
ไหนไอ้นั่นน่ะเข้าไปงานศพไอ้นี่ไอ้เทนน่ะ
อ้าว นี่ครับ เออ จ้า ขออภัยนะครับ ถ้า
ตายละ
นะ นี่นะครับ เป็นห้องว่า อันก็ปอก้าป่าเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ตรงตีแก้นี่ครับ เรียบร้อย เซ็นเซอร์เสร็จปุ๊บ นี่ครับ ต้มปลานะครับ วันนี้
บอกว่ามาจากที่ไหนก็
มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดินแดง
ญี่ปุ่นดินแดง <laughs> ไปขายส้มตำไก่ย่างมา2
เอา
ปี ขายปลาดุกปิ้ง
ไม่ตาย ไม่ตาย
โอ้ บัดตายเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์กำนะครับ อ๋อ เซ็นเซอร์แล้วครับ จ้อ อ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้ามา คือปอก้าเปิ่นคั่วปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ว่ากันเห็นกำนะครับ กว่านี้ ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใคร คนนั้น
มันเพิ่มขึ้นมา
ลูกเขาเป็นคนขับ
เนี่ยแม่บ้านแม่เรือน
คนดอย
ส้มตำ นี่แม่มีแม่บ้านแม่เรือนแล้วครับคลิปนี้
เอารถขึ้นได้ไหนมัน เปิด
โอ้โซ
ถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยน่ากินน่ากิน
เอารถขึ้นได้
โอเควิ
ได้ยกรถขึ้นนี่ ไหนรถขึ้นไปอ่ะ ยกรถขึ้นไหน
ขึ้นไม่ไหวแล้วเอาบ๊อบบี้นู่น
กูไปใจทิ้วเลยฮะ
นี่ชิมคิงทำหน้าที่แทนไอ้ทิวหน่อย
พริกตัวเอง
เอากำใหญ่ๆ
ใหญ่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 เออนั่นน่ะ
<laughs> มาบ <laughs> ได้
อร่อยไหม
แสบแสบ ใส่ปลาใส่ปลา นี่เป็นปลาที่เขาจอมมาปีนุ่มจอมมาครับ ต้มปลาต้มปลานิล โอ้หลายเหมือนกันเนาะ ปลาหลายเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ตาย
เทเลยพี่ตาเทเลย
เทเลย ไปล้างมือก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมเท นี่ โอ้ล้นหม้อนี่นะ <laughs> ดู นี่ เดี๋ยวรอมันสุกกันเนาะ โอเค
โอเค ไปก่อนไปก่อน
แล้ว รอปรุงอย่างเดียว โอ้
นี่ร้องเพลงจีบด้วย
หยดปุดๆแล้วครับผม
เด็กผู้ชายป.1
เหมาะเหมาะเหมาะ
ไปดูพี่ม.3
พี่ตะไปเอานักดนตรีกลับมาเร็ว เดินมานู่นแล้ว
มันตาบอดมันตาบอดมันเดินไม่ได้
ว่าจะไปดูดอกไอ้นั่นดอกอะไรนะ
จูงเฮล
ดอกอะไรนะ
ไม่รู้ดิ
ดอกบัวตอง
ดอกบัวตอง อันนี้อยู่บนยอดดอย
นี่
อะไรเขาไม่ใช่บุหรี่
ดู ต้มปลา วันนี้เชฟทิวเป็น ทำงานเลิกค่ำครับ เอาเชฟบูไปก่อน
เซฟจำเป็น
<laughs> โอ้โหเหมาะนะนี่ เชฟบูแล้วก็ ป่าปีนุ่ม <laughs> ป่าปีนุ่มนอนน้อยจอมครับ เออเจ้าถ้าจะหวานจุ้ยอะป่านี่นะ
จวบ
ดอก น้ำถ้าจะหนัวขนาดอะ
ใส่ไล่นะ
ใส่ไอ้ไล่ด้วยกะ เธอเหมือนปลดล็อกแล้วอู้ได้อยู่ ใส่สมุนไพรใบเขียวด้วยนะครับ
เลยจาก
น้ำนี่หวานจุ้ยแน่ โอ้ยใครสนใจก็มาเนอะตัวมาหาเนอะประเทศเจียงไฮ้เวียดเนอะ
เข้าเมือง
โดป่าสดๆจากสระ
เข้ายาก รถมันเยอะ มันแคบ
อ๋อ
เอาไป
ทางนี้เป็นทางที่ข้ามมาจาก
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับบ้านเฮา แน่หุยอัน
ก็เป็นไฟฟ้าเนี่ย มันก็วิ่งได้ แต่ว่าพูดถึงว่าเขาทำแบบว่าไม่ให้แบบ ออกนอกเมืองไงให้เข้าเมืองไง
เอา
ถ้าคนที่ไม่มีธุระเข้าในเมืองก็ออกเส้นบายพาสประมาณเนี้ยเหมือนบายพาสอ่ะ
เออต้มปลาสุกแล้วครับกับเต้าอี้ก่อนเนอะ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ